สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ในถาดนี้นะครับ สวยงามมากๆ นี่ ไม่ใช่ดอกไม้นะครับ อันนี้คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นอาหารที่อร่อยมากๆ นะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ สำหรับร่างกายเรานะครับ อันนี้พ่อพงษ์เข้าสวนนะครับ ไปเก็บมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ เป็นดอกกระเจียวที่พ่อพงษ์ปลูกเองที่สวนนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พ่อพงษ์จะพามารู้จักกับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับ สรรพคุณต่างๆ ของดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นดอกกระเจียวหวานนะครับ หวานกรอบนะครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ นะครับ เป็นดอกกระเจียวที่มีรสชาติกรอบหวานรับประทานง่ายนะครับ อร่อยนะครับ สามารถรับประทานกับเป็นเครื่องเคียงต่างๆ รับประทานสดๆ ก็ได้นะครับ กินกับลาบกับก้อยกับน้ำพริก กับแจ่วบองกับส้มตำอย่างเงี้ยนะครับ ลวกจิ้มนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เอามาแกงอ่อมก็ได้ แกงส้มก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอามานึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็จะเอามาทำเป็นดอกกระเจียวชุบแป้งทอดก็อร่อยนะครับ อันนี้เราสามารถทานได้ทั้งสุกแล้วก็ดิบนะครับ ไม่เผ็ดไม่เฝื่อนนะครับ หวานกรอบอร่อยนะครับ เป็นดอกกระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์นะครับ ส่วนประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของดอกกระเจียวนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ช่วยขับลมในกระเพาะนะครับ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดไข้หวัด ช่วยขับเสมหะ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับเหงื่อ ลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ลดอาการเจ็บคอ แล้วก็ลดความดันนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งนะครับ แก้อาการท้องร่วง รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยในการนอนหลับให้เราหลับได้สบายนะครับ แก้ท้องอืดนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายและอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์และสรรพคุณของดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนี่ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ เราสามารถหามาปลูกได้นะครับ ฤดูกาลที่เราเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ในช่วงของหน้าฝนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือน มีเมษาพฤษภาเริ่มมีฝนมาเนี่ยนะครับ ก่อนที่ฝนจะมาก็จะเริ่มมีดอกดินออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นพอฝนตกก็จะมีดอกกระเจียวให้เราได้รับประทานจนหมดฤดูฝนนะครับ มีเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยว พ่อพงษ์ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ